เฮ้ย เฮ้ย
บึ้ม
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เรามาเล่นเกม
โอเค
Queen of Bounty นะ
สลัดเพศเมีย
โจรสลัดเพศเมีย
เอ้ยเจอสลัดเพศเมีย
สลัดมันอยากกินสลัดอ่ะ
ล่าสมบัติกับไอตัวเมียหน่อยเว้ยเฮีย
เออ
เอาแม่งหน่อย
เอาหน่อยเอามันๆหน่อย
เออเอามันมันนะ
อืมไป
มันจริงปะวะ
เรา เราไปที่เบ็ดแปดบาทนะไป
เอามันเหรอ
เอามัน
เอามันเอามัน
เออเอามัน
หมายถึงเล่นเกมเอามันแหละ
เออเล่นเกมเอามันเลย
โอเค
โอเคครับไปต่อ
โอเค ทุนเท่าไหร่
ทุนห้าร้อยนะ
โอเค
วันนี้เราพกมาแบบ ระดับกลางๆหน่อย
กลางกลาง ดูดิว่าทุนกลางๆเนี่ย จะปั้นได้ไหม พอปั้นได้ไหม ปั้นน้ำให้เป็นตัว
ปั้นยังไงวะ
ก็เอามือ
เอามือขยำอ่ะ
ลองไว้แล้วก็ขยำขยำน้ำอ่ะ
เหรอ
เออมันก็ขึ้นมาเป็นตัว
อะไรครับเนี่ย
บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย น้ำที่ไหนมันปั้นได้
เออ ครับ
เอาหน่อยเว้ยขอ
ไปดิ
scatter สักทีหนึ่งแล้วกัน
scatter ไม่ออกเลยนะ เนี่ยดูดิ ให้มาแบบทีละตัว ให้มาเย้ายวนเหรอ
เหยาหยอกอ่ะ เหยาหยอกหยืยๆอ่ะ
เฮ้ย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  โอ้
เห็นปะเหยาหยอก
เย้าหยอกตลอด
เราก็เล่นไปทีละ แปดเนาะ
อืมหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยหมุนไปเรื่อย
ไปทีละแปด ลูกอมมะ แปดบาท
ๆห้าบาท สมัยเราแม่งเป็นเท่าไหร่สองบาท
สองเม็ดบาท
สองเม็ดบาท
เอออีกสองเม็ดบาท
ที่เด็ดเลยอ่ะ
เออที่เด็ดเลยอร่อยสัตว์ควักกระปุกอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยบอกอายุอ่ะ
ไม่รู้หรอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บึ้ม โอ้ย
เอา ว่ะ
แปดร้อยเพื่อนๆแปดร้อย
ทุนห้าร้อยนะ ตอนนี้บวก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพอดีกว่า
อ๋อนี้ดีกว่าเนาะ
เออ
โหเพราะว่า scatter ไม่มาเลยไม่มาให้ลุ้นเลยด้วยจริงๆแล้วอ่ะ
เออเอาแค่นี้แหละเพราะว่าแบบห้าร้อยห้าร้อยบวกหกร้อยแล้วพันหนึ่ง
ทรงนี้ก็ดีอยู่ แบบนี้ก็โอเคอยู่นะ
เออได้ข้าวเท่าไหร่
โอเคกดเบรกไว้
กินอะไรดิ
มึงให้กูกินอะไรอีกแล้วอ่ะ
อยากกินอะไร โอเคพอละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคิดที่ทีหลังไป
ขอเยอะก็ไม่ได้มึงอ่ะ ขอเยอะก็ไม่ได้ขอน้อยไปก็ไม่เอา
เออ เออ เอาก็มันแตกเท่าไหร่เองมันแตกแค่หกร้อย นั่นแหละนะไปโอเคก็ฝากช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับก็ติดตามไว้นะช่องนี้มีกิจกรรมดีๆเนาะ ครับก็เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย